ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 ธันวา 2567 4 ทุ่มครึ่ง น้องภูมิหลับแล้ว น้องภูมิหลับแล้ว น้ำก็ไม่อาบนะคะ ตีนดำปิ๊ดปี น้องภูมิอายุ 8 ขวบ นอนอ้าปาก
เอ๊ะ
โหหล่อเหลือเกิน ตอนนี้น้องภูมิ 8 ขวบนะคะ ป้าตั๊ก 42 จะ 43 ปีหน้ากุมภา ปู่ 67 แล้ว วันนี้ปู่ลองไฟ กินเบียร์ โอ้โห หลานชายกอดด้วย โอ้กัดฟัน
ภูมิดูปากแกตับ
กัดฟัน อือหือ
เดี๋ยวย่าเองจะเอาเกลือให้กินอยู่
ไอ้ภูมิ เอาขี้หมาให้กินดีก้า
ให้มันดูด เอาเกลือย่าบอกจะเอาเกลือให้มันดูด
เหรอ อ้าปากโอ้โหเอาละครับ ว่าแล้วครับทำไมฟันมันถึงเหยิน <laughs> ฟันมันถึงเหยินครับ เพราะว่ามันนอนกัดฟันอ้าปาก นอนกลนด้วยนะเมื่อกี้ นี่พี่สาว พี่สาวแพรว แพรวพราวอายุ 10 ขวบเดี๋ยว
ก็
กำลังจะเป็นสาว
ไอ้ ตั้งกดไหล สักหน่อย โอ้ดูดูดู
ปู่ให้กดไลค์แล้ว
ดู ดู
ไปนวดให้ปู่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ดูถ่ายรูปมันหน่อย
ไอ้ภูมิ โอ้โห นอนท่าไหนเนี่ย